ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับวันนี้วันที่สิบ วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับผม สวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม ครับวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมไปนู่นครับเรื่องเล่านะครับสลดเมียช่วยกันดับไฟ นะครับเมียเสียชีวิตนะครับผมนะสามีรอดนั่นเองนะครับ นะฮะจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับผมนะฮะก็ผัวเมียผัวเมียช่วยกันดับไฟลามทุ่งนะครับเมียดับ ถูกไฟคอกเสียชีวิตนะครับผมต่อหน้าต่อตาสามี นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุสะเทือนใจนะครับบ้านกุดค้าตำบลกุดค้าอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อเกิดไฟไหม้ลามทุ่งนะครับท้ายหมู่บ้านนะครับส่งผลให้หญิงอายุยี่สิบเก้าปีห้าสิบเก้าปีถูกไฟคอก นะเสียชีวิตในขณะช่วยกันดับไฟนะครับกับสามีส่งนะครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่นะครับผมที่ได้ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุที่พบว่าเพลิงไหม้ นะครับพื้นที่ทุ่งนากว้างกว่าหนึ่งไร่นะ ภายในชิก ภายในจุดเกิดเหตุก็พบอ่าร่องรอยนะของไฟไหม้เสื้อผ้าหมวกและรองเท้าบูทนะผู้เสียชีวิต ครับ ตกอยู่ตกอยู่นะขณะ อ่าขณะที่ บริเวณใกล้เคียงก็เป็นสวนยางพาราซึ่งเป็นจุด ที่ผู้เสียชีวิต นะฮะพยายามจะสกัดไฟให้ไม่ให้ลุกลามนะครับ อ่าไม่ให้ลุกลามนะครับผมสกัดไฟไม่ให้ลุกลาม สามีวัยหกสิบปีของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าขณะที่เกิดเหตุภรรยาได้โทรศัพท์มาบอก ช่วยกันดับไฟ อ่าไฟ อ่าที่ทุ่งนาเพราะเกรงว่าจะลามไปเข้าในสวนยาง ทั้งคู่จึงรีบออกไปช่วยกันดับไฟต่างคนต่างก็ แยกคนละมุมนะฮะ ตอนแรก ก็ ผมก็เห็นเมียอยู่ที่ฝั่งสวนยางกำลังช่วยดับไฟอยู่ แต่พอ มอง หาอีกทีหนึ่งกลับไม่เห็นนะวิ่งไปดูก็พบว่านอนฟุบอยู่ในกองไฟ รีบเรียกหลานช่วยกัน นะอุ้มขึ้นรถนะครับแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะภรรยาเสียชีวิต นะครับก่อนถึงโรงพยาบาลนะครับผมนะแหม เห็นต่อหน้าต่อตานะครับกล่าวทั้งน้ำตาเลยนะครับผมเรามาดูภาพเหตุการณ์กันแล้วกันนะครับผม นี่ครับเหตุการณ์นะครับผมอันนี้ ชุดเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตนะครับผมที่อายุ ยี่ห้าสิบเก้าปีนะครับผม นะฮะ ห้าสิบเก้าปี อันนี้ก็ นี่นะครับผมหนึ่งเสื้อผ้า ดังนี้ก็ต้นไม้ นะครับต้นยางนะแต่จะเป็นต้นยางที่เสียและเลยตัดออกนะครับผมนะฮะเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับน่าสลดใจนะครับ ยังไงแล้วโอ้คนที่จุดไฟไม่น่าจะ เอ่อ นะครับผม ขาดความรับผิดชอบนะครับ ไฟลามมาแล้วก็น่าจะแจ้งทาง อ่าเทศบาลนะครับผมให้มาดับไฟ นะครับที่จุดมาแล้วอันนี้ปล่อยเลยตามเลยนะครับผม เลย สองผัวเมียนะครับผมเมียชะตาขาดเลยนะครับผมไฟคอกดับ ต่อหน้าต่อตาสามี นะครับผมนะฮะสามีเสียใจกล่าวทั้งน้ำตานะครับ กับผู้สื่อข่าวนะครับผมโอ้โหต่อหน้าต่อตาผู้สื่อข่าวเลยนะครับร้องไห้ เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมามาเสียชีวิตเพราะไฟลามทุ่งนั่นเองนะครับผมเหตุเกิดที่ นู่นนะครับบ้านกุดค้าอำเภอ ตำบลกุดค้า นะครับบ้านกุดค้าตำบลกุดค้าอำเภอทุ่งสง อำเภอทุ่งฝนนะฮะจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม ครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม กับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมสวัสดิ์ เครือพิมาย ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิวเอชดี สวัสดีครับ